สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องบุญนำทางนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้จะคุยให้ฟังนะคะว่า เราไปวัดเราได้บุญจริงๆไหมนะคะเพื่อนๆ ในการไปวัดนะคะ ถ้าเราไปแค่เที่ยวเล่นนะคะ เดินช้อปปิ้งนะคะ ทานของอร่อยๆที่ขายในวัดใช่ไหมคะ เราแค่ได้ความสบายใจกับเพื่อนๆ ถ้าไปวัดที่ต้องได้บุญนะคะ ก็คือไปเพื่อปฏิบัติธรรมนะคะ ไปสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ถึงจะได้บุญนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปวัดบ่อยแล้วเราจะได้บุญเยอะนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าในการไปนะคะ เราต้องทำบุญทำทานด้วยนะคะ ถ้าคนไปวัดบ่อยนะคะ ได้บุญเยอะนะคะ ไก่นะคะ ที่นอนอยู่วัด หมาที่นอนอยู่วัดนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้บุญเยอะกว่าเรานะคะ ไปวัดนะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าไปเพื่อปฏิบัติบูชาใช่ไหมคะ อันนี้ได้บุญเต็มๆค่ะ แต่ถ้าเราไปนะคะ เพื่อเดินช้อปปิ้งนะคะ หาของอร่อยๆทานใช่ไหมคะ เราได้แค่ความสบายใจกับเพื่อนๆ ได้ผ่อนคลายนะคะ ได้พักผ่อนนะคะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ